สวัสดีจ้า มื้อนี้แม่น้องภูมิกับยาย มีหยังมาอวดพี่น้อง นี่เบิ่งยายถือหยังดิพี่น้อง มะเฟืองพี่น้อง มะเฟืองหวานเด้นี่จ้ะ ถ้าเปรี้ยวแม่น้องภูมิก็กินบ่ได้พี่น้อง มา เดี๋ยวลองให้ยายกินเบิ่ง ให้ยายกินให้เบิ่งก่อน <laughs> เบิ่งยาย ยายบ่มีแข้วยายอยากมากินนำ ลองเบิ่งดูยายแซ่บบ่
แซ่บแซ่บหลาย
แซ่บว่าซั่นยาย ยายว่าแซ่บว่าซั่น กินโลดแหล้วเนาะแม่เนาะ <laughs> บ่มีแข้ว <laughs> อ่ะขยับมาทางพี่แม่แซ่บบ่แม่
แซ่บแซ่บแฮง
หวานหรือเปรี้ยว
หวาน หวานหวานเปรี้ยวเปรี้ยว
<laughs> มะ มะเฟืองหวานเด้นี่พี่น้อง แม่น้องภูมิเอามาจากชัยภูมิ พอดีแม่น้องภูมิไปย่างตลาดนัดแม่น้องภูมิเห็นก็เลยเออแวะซื้อมาซั่นเด้พี่น้อง มาเดี๋ยวแม่น้องภูมิลองซิมเบิ่งยายซิมไปแล้วโอ๊ยน้ำลายแตกนำบ่เว้ยแม่น้องภูมิต้องคำใหญ่ๆ
ปากใหญ่
อืม
<laughs>
อืม
อืมสะบักแล้ว
<laughs> น้ำมันปี๊ดเข้าไปข้างในเลยแหมพี่น้อง อืมแซ่บเนาะแม่เนาะ
อืม
หวานมากเลยพี่น้อง อันนี้จะเป็นบรรยากาศกระท่อม กระท่อมหน้าบ้านแม่น้องภูมิจ้ะ หน่วยเขียวนี่มันก็จะมีรสเปรี้ยวจักหน่อยนะ
อืม กินนำกันเด้ออันใดมันก็แซ่บแท้ๆเด้
<laughs> ยายชวนกินนำพี่น้อง
อืม
อันนี้เปรี้ยวไหมแม่
น้อยๆ
อันอันสีเหลืองมันหวานกว่าแม่นบ่อันนี้เปรี้ยวเหรอ
บ่เปรี้ยวดอกมันยังมันนิดๆหน่อยๆ
เปรี้ยวแห้งไหม ยายแล้วกินส้มได้กว่าแม่น้องภูมิเด้อจ้ะพี่น้องอืมอืมแซ่บเนาะแม่เนาะ
อืม
อืมอืมแซ่บมากกินนี่ยาย ยายชิมลูกนี้ดิ
อืม
ลูกนี้เปรี้ยวไหมยาย
มันสิคือกันหมดดอกเออ
<laughs> แต่ว่ามันบ่เปรี้ยวดอกเด้พี่น้องมันหวาน อันนี้ชิ้นหนาโพดเด้แม่ นี่เอาชิ้นเนี้ย
บ่
อยากกินชิ้นหนาๆบ่
กินน้อยๆกินคำใหญ่ๆเนาะมันจั่งสิแซ่บ
<laughs> ยายว่า ยายว่าต้องกินคำใหญ่ๆพี่น้อง
อืม
เป็นจั่งใดยาย
อืม
มันมันบ่ได้เปรี้ยวเด้พี่น้องมันหวาน อืม อืม
พวกนั้นมันว่ามันสิไปเที่ยวคือมันบ่เห็นไป
ไม่เปรี้ยวนะ
ก็ที่แม่มันดอก
อืม
โอ้ยสิตอกมันปานนั้น
อืมแซ่บพี่น้อง คลิปนี้ก็ไว้ส่ำนี้ก่อนเด้อจ้ะ เอาไว้เจอกันคลิปหน้าพี่น้อง หลายคัก แซ่บพร้อม มาจ้า <laughs>